มาเจอหางนก โอ้เด้อ นี่ ไข่สองหน่วย หางนก มาเห็นต้นไม้ด่าง เห็นอยู่แถวในเมืองเขาไปปลูกประดับบ้าน ประดับเฮือน งาม สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนต้อนรับเข้าสู่ช่องกุ้งบ่าวลาว มื้อนี้ก็เตรียมตัวสิไปป่ากับมื้อนี้เดินทางไปป่าคนเดียว เอารถจักรไป ก็ไปคนเดียวได้อมื้อนี้ก็บ่ฮู้ว่าสิได้นอนหรือบ่เบิ่งฟ้าเบิ่งฝนก่อนเบิ่งคือว่าครึ้มยังบ่ฮู้เดี๋ยวเบิ่งไปนำกันเนาะแต่ว่าฝนมันตกบ่หนักก็อาจสิได้นอนมื้อนี้ไปคนเดียว ก็ไปหาของอยู่ของกินบ่ซีเรียสได้หยังก็เอามื้อนี้ ก็ไปเอาชีวิตรอดในป่า เดี๋ยวติดตามเบิ่งพี่น้องว่าสิได้สิมานหยังแหน่ ก็ ไปคนเดียวแน่เนาะ ก็ครั้งแรกได้ที่ไปคนเดียวเพราะว่าแต่ละเทื่อเรามีทีมงานไปมื้อนี้เอาตัวรอดคนเดียว <laughs> เดี๋ยวติดตามเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องทุกคนว่าสิเป็นจั่งใด ตอนนี้ก็มาฮอดด่านเลย เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำก่อน น้ำห้วยหลายขนาดเลย เพราะว่าฝนมันตกตอนนี้ยังตกอยู่ตอนนี้ก็ตกแต่ตกบ่แห้งตอนนี้ฮะตกปล่อยๆ เบิ่งน้ำห้วยปะโถ น้ำมาก ฝนตกแฮง ท่วมหัวบ่ได้มันเป็นแก้งเด้ มันมีสิมีถ้ำนั่นนะ น้ำนี่ใช้บ่ได้เลยน้ำน้ำขุ่นเพราะว่าฝนตกแฮงน้ำมันมากแล้วน้ำมันสิขุ่นแบบนี้มันเซาะตะพังห้วยมา น้ำแห้งพอสมควรอยู่เด้อนี่ อ่า ไปเฮากัน จะไปต่อ ลุยกันต่อบัดนี้ สิได้เข้าไปนอนดงพุ่นแหละที่แรกว่าสิ พักอยู่ในห้วยนี้ แต่ว่าห้วยก็น้ำมันแห้งน้ำมันขุ่น เดี๋ยวเข้าไป ดงพุ่นละบัดนี้ เอาทุกคนตอนนี้ก็เดินทางมาฮอดป่าแล้วตอนนี้ก็ ก็ยังบ่ฮู้ว่ามื้อนี้สิได้นอนหรือบ่เดี๋ยวติดตามเบิ่งเบิ่งฟ้าเบิ่งฝนแน่เพราะว่าคือว่าฝนก็ตกอยู่ตกบ่แห้งแต่พอเบิ่งตอนแลงๆถ้าว่าฝนตกบ่แห้งก็อาจจะนอนมื้อนี้มาคนเดียวได้ปกติก็มากับทีมงานแต่ว่ามื้อนี้ลุยเดี่ยวมื้อนี้ทีมงานเฮาบ่ว่างส่วนรถจักรก็สิเอาไว้นี้จอดไว้นี่แล้วก็ย่างเข้าไป เลาะเบิ่งนกเบิ่งหนูนำขี่รถจักรเข้าไปมันเสียงดังนกบินไปหมด ไป ไปติดตามเบิ่งนำกันเด้อพี่น้อง สิได้สิหมานอยู่บ่ มาคนเดียวบ่คือมาหลายคนเด้ <laughs> อ่ะบ่ซีเรียสนะมื้อนี้ ได้หยังก็เอามีหยังก็กิน มาเจอยาได้ ยาสมุนไพร อันนี้เป็นเครือข้าวห่อนี่เป็นยาพื้นบ้าน ดีหลายอย่างตัวนี้ อันนี้เพิ่นเพิ่นซื้อนะเพิ่นซื้อเอาไปตากแห้งซื้อแต่บ่ฮู้ว่าซื้อกิโลเท่าใดแต่ว่าเห็นเพิ่นซื้ออยู่นี่ เอาไปเวียดไปจีน ทางที่เคยไปตันหมดเลย หกขนาด ทางที่เคยไป คนบ่ได้เที่ยวหลายปีแล้ว ทางนี้บ่ค่อยมีคนมาทางนี้ เราออกมาใส่ทางคือเก่าบ่ไหวบุเข้าไปทางนั้นมันหกแฮงบ่จื้อยันหลงคันหลงทางนี่เป็นเรื่องใหญ่ได้ทำมาคนเดียวอย่าไปตามทางเลาะไปตามทางเอาอ่าที่แรกว่าสิลัดไปมันมันมันทางมันโค้งว่าสิลัดไปตามทางขึ้นไปแล้วก็เลาะเบิ่งสัตว์ไปนำแต่ว่าทางมันหกแฮงก็เลยว่าบ่กล้าเข้าไปยันหลงคันหลงโอ้ยตายตอนนี้ฝนเริ่มตกเลยแต่ว่าตกบ่แห้งไปค่อยเลาะไปเมื่อกี้นี่มาแต่ถ่ายคลิปนกมันมาทางหัวนี่บ่เห็นมันทำไปแล้วพอแนมมาบินไปแล้วโอ้ยเสียดายอยู่ทางหัวพอดีเลยเอามาแต่ถ่ายคลิปอยู่ก็เลยบ่ได้เห็นเพิ่นเสียดายฝนก็ตกตอนนี้ตกเริ่มแห้งขึ้นแห้งขึ้นเลยอยู่นี่แหละกินนี่อยู่ทางหัวเลยนี่บ่ทันเห็นได้ยินแต่เสียงง่วงมาไปแล้วก็บ่สูงนะอยู่ต่ำๆนี่นะคันทันได้ยิงนี่โอ้ยบ่พลาดค่อยๆจอบไปเบิ่งสัตว์ไปนำเมื่อกี้นี่ก็บ่เห็นนกซ้ำอนามัยก่อนฝนก็ตกเลยบ่ทันได้จังอนามัยก่อนนะ ได้หน่อไม้ เอาหน่อไม้ไปต้มกิน มาช่วงหน้าฝนลำบากจักหน่อย ฝนตกนะ เอา เอาหน่อไม้ไปนำ อืม เด้ โอ้ ได้ยอดบักใหญ่ๆนี่ตัวนี้ โอเคได้นี่ ลงมาเบิ่งห้วยก่อน โอ้ น้ำแห้งอะไรเนาะ สิข้ามไปบ่ได้แล้วบัดนี้ ทีแรกตั้งใจสิข้ามไปฝั่งพุ่น ไปบ่ได้ซ้ำแล้วนี่ โอ้ น้ำแห้งแล้ว เดทางข้าม ปกติก็ข้ามนี่ไปพุ่น แต่ว่าทางมันก็จะหกแล้ว ภาคนั้นมันเห็นผักกุ่มอยู่หลายอยู่ผักกุ่ม ไปบ่ได้ น้ำแห้งเติบ โอ้ ฝนตกน้ำมา อึบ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  อืม น้ำหลายเด้อทุกคนเอ้ย โอ้ กะที่แรกก็ตั้งใจว่าสิข้ามไปภาคเบื้องนั้น แต่ว่าไปบ่ได้จะมีทางทางข้าม ทางข้ามไปเลย น้ำห้วยมันหลายบ่กล้าข้ามย่านมันน่าสิเลิกเติบแล้วเพราะว่ามันมันเป็นโศกอย่างนี้บ่บ่อยากข้ามไปย่านย่านไปแล้วฝนตกแห้งแล้วเราสิกลับมาบ่ได้เพราะว่าตอนนี้ก็ฝนตกอยู่ ตกบ่แห้ง ย่านน้ำมาแห้งแล้วข้ามบ่ได้ก็เลยว่าบ่ไปดีกว่าก็สิอยู่เท่านี้แหละหาเก็บหน่อมงหน่อไม้เก็บพงเก็บผักไปต้มกิน ก็บ่ได้ซีเรียสมื้อนี้ได้หยังก็เอาได้หยังก็กินพอหาพอได้อยู่ได้กินนะ ก็ใครก็อยู่เฮือนอยู่เฮือนนอนก็บ่หลับบ่ม่วนอ่าสู้เข้ามาเดินป่ามาเก็บภาพบรรยากาศถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งดีกว่า นี่ มาเจอหางนก โอ้ เด้อ นี่ ไข่สองหน่วย หางนก แต่บ่ฮู้ว่าเป็นไข่นกหยังบ่ฮู้ได้ กะสิบ่ต้องมันตัวนี้สิปล่อยไว้ เอาโอเค โอ้ ตัวนี้ อยู่ต่ำๆเลย เลาะมากะ บ่พอสิได้ยิง เห็นนกกะบ่เป็น สิยิงซ้ำฝนตกแบบนี้ แงนหน้าขึ้นกะ <laughs> น้ำฝนเต็มหมดตา แต่สิหา บ่อนพักบ่อนเซาแล้วก็เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน ฝนตก มาเห็นต้นไม้ด่าง เห็นต้นไม้ด่างงามเลย อันนี้เกิดจากธรรมชาติด้วย ลายเลยยาวไปเลย เห็นอยู่แถวในเมืองเขาไปปลูกประดับบ้าน ประดับเฮือน งาม พวกใบมัน พวกใบแปลกๆแบบนี้ เป็นดอกไม้ประดับป่า ความสวยงามของมัน เอาโอเคทุกคนวันนี้ พักผ่อนกินข้าวกินน้ำก่อน อยู่บนพลานหินกาอยู่แคมห้วยน้ำไหลชวาดชวาด กาจีหา ดังพื้นดังไผ่เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่นี่แล้วก่อนเดี๋ยวสิไปใช้ก็ค่อยว่ากันใหม่ เอาเรียบร้อยเลยก่อฟืนก่อไฟก่อน ນີ້ຂອງກິນຄັບມື້ນີ້ ຄາລາບາວ <laughs> ໜັງເຄັມ ນີ້ເອົາມາແຕ່ບ້ານ ເອົາເຮັດກິນງ່າຍໆໄດ້ ເພາະວ່າຕອນນີ້ຮະ ເບິ່ງ ໂອ້ ท้องฟ้าโอ้ ຄຶ້ມຝົນຢູ່ ວ່າຊິຕົ້ມໜໍ່ໄມ້ກໍຄືຊິບໍ່ທັນ ດຽວຊິມາຈີ່ໜັງເຄັມນີ້ແຫຼະກິນສະບາຍໆ ຂອງກິນງ່າຍໆ ມື້ນີ້ມາຜ່ອນຄາຍ ມາພັກຜ່ອນ ມາເລາະປ່າ ຊົມບັນຍາກາດເດ້ ແລ້ວແຫຼະຂອງກິນເຮົາ ມາມາພີ່ນ້ອງທຸກຄົນ ກິນເຂົ້ານຳກັນ ມື້ນີ້ກິນຄາລາບາວເດ້ມື້ນີ້ <laughs> ກິນໜັງເຄັມ ອ່າ ຕາມເຈົ້າທີ່ເຈົ້າທາງກັນເນາະ ເອີ ເອົາ ໃຫ້ໂຊກໃຫ້ໝານໄດ້ ໃຫ້ຕື່ນໄປທ່ວງ ມາຫາຢູ່ຫາກິນ ເອົາ ມາເລາະປ່າ ຂາກັບໃຫ້ໂຊກໃຫ້ໝານເດີ້ ມາທຸກຄົນມາ ກິນຂ້າວນຳກັນບັດນີ້ <coughs> ກໍມາມື້ນີ້ຕັ້ງແຕ່ມາຕັ້ງແຕ່ເຊົ້າຝົນຕົກບໍ່ເຊົາເລີຍ ສັດມັນກໍບໍ່ອອກ ກໍບໍ່ຊີຣຽສຄືວ່ານະພີ່ນ້ອງເນາະ ເພາະວ່າມື້ນີ້ຕັ້ງໃຈມາ ມາເລາະປ່າ ທຳມະຊາດງາມໆຍາມຝົນ ມັນກໍເບື່ອກັນຫຼາຍ <laughs> ກໍເປັນປ່າໃກ້ບ້ານບໍ່ໄດ້ໄກ ອາຫານງ່າຍໆ ສະບາຍໆ ແຕ່ແຊບ กินข้าวกินน้ำแล้วแล้วก็พักผ่อนก่อนจักหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวเบิ่งฟ้าเบิ่งฝนก่อน ถ้าว่าฝนบ่ตกก็สิหาบ่อนตั้งแคมป์ถ้าว่าฝนตกก็อาจสิได้เดินทางกลับเลย เดี๋ยวเบิ่งก่อนพังเบิ่งจักชั่วโมงหนึ่งหรือสองชั่วโมง มันก็บ่แน่บ่นอนช่วงนี้เพราะว่ามันช่วงหน้าฝนนี่เข้าป่าเข้าหยังก็ลำบาก เบิ่งฟ้าเบิ่งฝนนี่ยังสิตกอยู่นี่มืดมามืดมาแล้วนี่ อาจจะได้เดินทางกลับเลยเบิ่งนี่คือสิบ่ได้นอนบ่ไหวระแวงฝนอยู่ ถ้านอนฝนตกนี่ไปหากินก็บ่ได้ถ่ายคลิปก็บ่ได้เสียเวลาซื่อๆอาจจะได้เดินทางกลับบ้านเลย เดี๋ยวเบิ่งฟ้าเบิ่งฝนจึงได้ไปใหม่ได้ติดตามเบิ่งว่าสิได้ไปทางใดบัดนี้ก็จะได้หาชวนทีมงานมาก่อน เอาสำหรับคลิปนี้ก็จะได้จบเพียงเท่านี้ต้องขอขอบคุณขอบใจพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขุสุคนที่ติดตามและก็รับชมทางสุกุงบาลามาตลอด คลิปหน้าพบกันใหม่